เมย์ชอบมาดูบริเวณนี้ มันเป็นแบบที่โหลดสินค้าส่งโรงงาน ชอบมามโนไว้ว่าสักวัน PLANTOGENIC จะได้ส่งออกแบบนี้บ้าง วันนี้ลมเย็นมากหนาว ทุกคนดูลุคของเมย์ในวันนี้นะคะ New Normal นะคะ ต้องมีที่ปิดจมูก กระโปรงนี้ของคุณย่ามาลี แล้วก็ฮาฮาตลกมากชอบมีคนล้อสะพายเป้นะคะ เพราะว่าของหนักไม่อยากปวดหลัง ไปทำงานกันค่ะ จะถึงออฟฟิศแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้แวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ซึ่งทุกวันอังคารเนี่ยเมย์จะ happy มาก เพราะว่าหลังจากเมย์แต่งงานเนี่ยทุกวันอังคารก็จะเป็นวันที่เมย์ได้มาเจอคุณพ่อน้องแล้วก็ญาติๆค่ะ ก็คือที่บ้านเมย์มีธุรกิจโรงงานเนาะสำหรับ PLANTOGENIC เนี่ยเมย์ก็เลยเหมือนมาเช่าโกดังคุณพ่อเก็บของแล้วก็มาใช้ออฟฟิศทำงานด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เมย์ชอบมาดูบริเวณนี้ มันเป็นแบบที่โหลดสินค้าส่งโรงงาน ชอบมามโนไว้ว่าสักวัน PLANTOGENIC จะได้ส่งออกแบบนี้บ้าง วันนี้ลมเย็นมากหนาว วันนี้หนาวมากนะคะ ดื่มชาซันกันดีกว่า เป็นขิงตะไคร้จะได้อุ่นๆค่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าแบบทำอะไรบ้าง บางคนก็คิดว่าอาจจะไม่ทำงานเลยวันๆคือแบบนั่งถ่าย Instagram อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือบางคนก็แบบฮะทำหลายอย่างมาก เอาแบ่งเวลายังไง ขายของเยอะแยะ เอาเงินทุนมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลักเลยก็คือเมย์ทำบล็อก Miss Happy Diet ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เป็นช่องทางหาเงินของเมย์ คือทำเพราะว่าอยากแชร์สิ่งที่ชอบแล้วก็แบบ good vibe energy ดีๆ อย่างเดียวเลย แต่ว่า Miss Happy Diet เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เมย์ได้ต่อยอดมาทำธุรกิจหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกเลยคือ ACAI STORY อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของเพื่อนเมย์เรามีหุ้นส่วนทั้งหมด 4 คน ก็เพื่อนเมย์มีไอเดียนี้ขึ้นมา แล้วก็ชวนแต่ละคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาทำด้วยกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเมย์ก็ยังมีโปรเจกต์ Miss Happy Kitchen ที่เมย์ได้ทำร่วมกับร้านอาหาร Water Library นะคะ ส่วนงานหลักสุดๆของเมย์ตอนนี้เลยเนี่ยก็พยายามจะมาทำ PLANTOGENIC นั่นเอง นี่ เหมือนที่เมื่อกี้เรากินชาซันไปเพราะมันหนาวนะคะ ก็ PLANTOGENIC เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เมย์คิดว่ารวบรวมเอาความรู้แล้วก็ passion ทุกอย่างของเมย์มาใส่ในโปรเจกต์เดียวแล้ว คือถามว่ากลัวไหมหรอ ก็ไม่ได้กลัวนะคะ แต่คิดสนุกกับมันมากกว่า ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนเก่ง แต่ว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มีความกล้า แล้วก็มีใจ ทำอะไรก็ใส่ใจไม่ค่อยกลัว แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเมย์มีเงินทุนมากมายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้เงิน การที่จะมาทำ Plantogenic ได้เนี่ย ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน follower ทุกคนเลย เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เมย์เอามาเริ่ม Plantogenic ได้เนี่ย มาจากการทำเวิร์กช็อป Cooking Class การจัด Best Me Ever Master Class อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็น saving เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็มาทำ Plantogenic เริ่มจากโปรเจกต์ชาเล็กๆก่อน แล้วก็มันก็เป็นเงินหมุนในบริษัทไปมาทั้งปีเนี่ยค่ะ จนตอนนี้สามารถมีผู้ช่วยแล้วก็จะขยายทีมได้แล้ว ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้คุณพ่อก็เป็นเหมือนแบบ mentor ธุรกิจไปเลย เพราะว่าเขาก็จะคอยไกด์เนอะว่าแบบเป้าหมายโอเคไหมต่ำไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวันเมย์ก็คือขวดน้ำ พกไว้นะคะทุกคนพกไว้ตั้งไว้ทุกที่ในรถข้างคอม เราจะได้ดื่มน้ำเยอะๆตลอดวันค่ะ <laughs> ทำตำแหน่งอะไรคะ ทุกอย่าง marketing ใครทำคะ กู <laughs> แพ็คของใครทำคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มืดแล้วเนี่ย เมื่อกี้หิวนะคะ กินพัฟบอลหมดไป1อัน ก็วันนี้เกือบจบภารกิจแล้ว แต่เหลือไปชิมขนมของ Miss Happy Kitchen จะ work ไม่ work หรือว่ายังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ กลับมาถึงห้องนอนเราแล้วค่ะทุกคน after one very long day นะคะ ถึงแม้วันนี้จะเจออุปสรรคเยอะ เจอปัญหาที่ต้องแก้เยอะ แต่ก็เป็นวัน good day เพราะว่าได้ไปเจอคุณพ่อ เจอน้อง เจอพี่ๆพนักงานนะคะ ได้ให้ presentation ให้ความหวังทุกคนรวมถึงตัวเองเกี่ยวกับ future ของ Plantogenic ยังไงก็คอยติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนไว้ข้างล่างได้ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์นะคะ ก็มาเจอกันตอนหน้า บ๊ายบายค่ะ